ถ่ายคู่ บี เอ็ม เลย ขอบคุณมากครับพี่ อ่าโอเคครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Cx8 นะครับ ป้ายแดงตัวนี้จะเป็นรุ่น S นะครับ ซึ่งไม่มีฝาท้ายไฟฟ้านะครับ คันนี้ก็เป็นรถลูกค้าเก่าผมนะครับ มานานมากกว่า หก ปีแล้ว ก็คือพี่กำพลเนี่ยเคยมาใช้บริการสมัยผมทำโตโยต้าอยู่นะครับ อ่ะวันนี้ พี่กำพลก็มาติดตั้งนะครับ ตัว Paddle Shift นะครับ ไฟสองเท้านะครับ อ่าแล้วก็ จะมี ไฟเกะนะครับ นี่ ครับติดตั้งกล้องหน้านะครับ แล้วก็ไฮไลท์เลยของวันนี้ก็คือเจ้าตัวฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ตัวนี้จะเป็นงานเกรดเดียวกับ โอ อี เอ็ม นะครับ จริงๆก็เกือบเท่า โอ อี เอ็ม แล้วล่ะครับ เพราะว่ากล่องเกิ่งอะไรเนี่ยหน้าตาเหมือนกันเลย มีการเชื่อมต่อระบบ แคนบัส เหมือนกับของรถ รุ่นท็อปนะครับ การใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ เราก็ ใช้ kick sensor ได้นะครับ เปิดฝาก็คือใช้ปุ่มเดิมได้ ปุ่มตัวนี้นะครับก็จะซ่อน นะครับ ไม่ต้องเจาะนะครับ ใช้แทนของเดิมได้เลย งานติดตั้งเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ตัวฝาเนี่ยโช้คเนี่ยจะไม่เหมือนของร้านอื่นๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นตรงรุ่นของ Cx8 เลย นะครับ ดูจากลักษณะโช้คนะครับ เวลาโช้คลงก็จะเป็นระบบ soft close นะครับ ลงแล้วค่อยๆดูดเข้าไปนะครับ kick sensor ก็ใช้งานง่ายครับ เตะได้หลายมุมนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวก็รอตัว เอ่อเขาเรียกอะไรนะครับ ตัว สวิตช์ด้านหน้านะครับ เพราะว่ามันไม่มีมาให้นะครับผมให้ดูนะฮะค่อยๆดูดลงไป ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเพิ่มในส่วนของ เจ้าตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับ โดยที่เราจะใส่ของแท้นะครับ ก็ ที่นี่เราเน้นแต่งานคุณภาพนะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับที่เพจ Clever Solution by A ครับผม